รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ
สวัสดีค่ะ
เช้าวันศุกร์ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปุ๊กกับม้วยมาแล้ว รายงานตัวเวลาดีมาก
ค่ะ
หกโมงเช้าแบบนี้เจอเราสองคนนะคะ วันนี้ในช่วงแรกค่ะคุณผู้ชมพิเศษหน่อยจะพาคุณผู้ชมไปติดตามการนำเอาระบบสหกรณ์มาใช้นะคะ เพื่อช่วยเหลือในเรื่องของการบรรเทาหนี้สินให้กับเกษตรกรและที่สำคัญ เพิ่มรายได้ให้กับสมาชิกเกษตรกรด้วยไปติดตามรายละเอียดกันได้ในช่วงนี้ค่ะ
ค่ะ
สหกรณ์ส่งเสริมเกษตรกรพนาจำกัด อำเภอพนาจังหวัดอำนาจเจริญ ได้ดำเนินการโครงการส่งเสริมเลี้ยงสุกรครบวงจร แก้หนี้ แก้จน ให้กับสมาชิก นับเป็นอีกหนึ่งโครงการที่สามารถสร้างรายได้เพิ่ม และบรรเทาปัญหาหนี้ค้างชำระของสหกรณ์ได้อย่างเป็นรูปธรรม
ปัญหาที่เราเจอเมื่อปี ห้าเก้า ก็คือปัญหาการเลี้ยงสุกรแล้ว หนึ่งก็โดนเอารัดเอาเปรียบเรื่องราคา แล้วก็ไม่มีที่สมาชิกที่เลี้ยงสุกรเนี่ยก็จะเกิดปัญหาหนี้ค้าง เจ้าที่ส่งเสริมเราก็ได้เข้ามาร่วมกันวิเคราะห์ปัญหากับตัวสหกรณ์นะครับ สรุปแล้วทางออกที่ดีที่สุดก็ต้องมีการเลี้ยงสุกรให้มันครบวงจร ตั้งแต่การส่งเสริมการเลี้ยงนะครับ การวางแผนการเลี้ยงร่วมกัน การรับซื้อผลผลิตก็คือรับซื้อสุกรเพื่อนำมาชำแหละนะครับ แล้วก็จำหน่ายเป็นสุกรชำแหละ ปัจจัยนี้ก็เลยทำให้สำนักงานสหกรณ์จังหวัดอำนาจเจริญกับสหกรณ์ส่งเสริมเกษตรกรพนาเนี่ยร่วมมือกันทำโครงการ โครงการเลี้ยงสุกรครบวงจรแก้หนี้แก้จน ซึ่งปัจจุบันเราก็ได้รับการประเมินให้รับรางวัลเลิศรัฐในปีนี้นะครับ
เริ่มแรก สำนักงานสหกรณ์จังหวัดอำนาจเจริญ มีบทบาทเป็นผู้จัดการเครือข่าย เพื่อให้เกิดการบูรณาการร่วมกัน ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และเครือข่ายสหกรณ์ กลุ่มเกษตรกร ด้านองค์ความรู้ งบประมาณและการตลาด ส่วนด้านการบริหารจัดการ สมาชิกสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่ ร่วมกันวางแผนแบ่งหน้าที่ในการเลี้ยงสุกรอย่างชัดเจน ประกอบด้วยกลุ่มผลิตอาหารสุกร กลุ่มเลี้ยงสุกร และกลุ่มชำแหละ ซึ่งได้มีการลงทะเบียนจัดคิวเลี้ยงสุกร เพื่อไม่ให้ผลผลิตออกมามากเกินความต้องการของตลาด
แรกเริ่มของ โครงการใหม่ๆเลยนะคะเจ็ดสิบห้ารายนะคะแล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าเราทำเป็นเครือข่ายมีการรวมกลุ่มกันระหว่างพนาปทุมราชชานุมานนะคะทางสหกรณ์ส่งเสริมสมาชิกในการเลี้ยงนะคะในการเลี้ยงมากขึ้นนะคะและทางสหกรณ์เองก็คือเป็นลักษณะมีทั้งต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนะคะคือว่าต้นน้ำก็คือทางสหกรณ์มีการรวมกันนะคะรวมกันซื้อหัวอาหารนะคะทางสหกรณ์ก็ซื้อหัวอาหารให้กับสมาชิกส่วนกลางน้ำก็คือทางสหกรณ์เนี่ยมีโรงงานมีโรงชำแหละเนื้อสุกรที่ได้มาตรฐานนะคะแล้วก็ผ่านประชาคมของ ของหมู่บ้านนะคะปลายน้ำก็คือทางสหกรณ์ก็มี ห้องขายนะคะที่ว่าเป็นรูปธรรมนะคะจุดเด่นนะคะคือของเรานี่คือสดนะคะสะอาดปลอดภัยนะคะ
การ ทำโครงการกระบวนการเลี้ยงสุกร เพื่อแก้หนี้แก้จนของสมาชิก ก็ถือว่าเป็นการสมาชิกเข้าร่วมโครงการ ก็มีพอสมควรครับทางสหกรณ์ก็ สร้างโรงเชือดขึ้นเพื่อว่าจะ รับสุกรของสมาชิกที่เลี้ยงเอามา ชำแหละแล้วก็จำหน่าย ในพื้นที่นะครับคือการจัดเลี้ยง คือเลี้ยงสุกร กว่าจะได้จับก็ก็ร้อยยี่สิบวันแล้วสี่เดือนนี่ก็จัดคิวให้ คนนี้เลี้ยงวันที่นี่ไปจับเดือนวันที่ที่เดือน ต่อไปก็ก็หมุนเวียนเพื่อไม่ให้ขาดการนำสุกรเข้ามาลงชำแหละครับแปรรูปก็ ทำไส้กรอกทำแหนมหมูยอทำลูกชิ้นครับ ก็มีกลุ่ม เกษตรกรอีกกลุ่มที่มาทำ ขยายการขายก็ขายส่ง สหกรณ์เครือข่ายบ้าง ผู้บริโภคตามพื้นที่ด้วยครับ
ผลจากการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพอย่างครบวงจร ทำให้เสียงตอบรับของผู้บริโภค พึงพอใจในเนื้อสุกรของเครือข่าย ที่มีอายุการเก็บรักษาที่ยาวนานกว่าเนื้อสุกรทั่วไป ราคาจำหน่ายถูกกว่าท้องตลาด สามารถทำตลาดกับทางโรงเรียนและโรงพยาบาล ในพื้นที่ได้ ส่งผลให้เกษตรกรสมาชิกมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ครับทางสหกรณ์เพิ่นก็เอาหัวอาหารมาส่งเองฮอดคอกหมูเฮานะครับเพราะว่าเพิ่นก็มีทีมแพทย์ของเพิ่นทีมแพทย์ของเพิ่นมาเวลาหมูไอหมูจามหมู เป็นโรคหมูยุงกัดเพิ่นก็มียามีหยังก็แนะนำมามาเบิ่งฮอดคอกเพิ่นก็แนะนำเฮาอย่างการเป็นการดีครับก็ถือว่าสะดวกหลายอย่างนะครับตัวหลายอย่างเป็นโรคหยังต่างๆเพิ่นก็ฟ้าวมานะครับเพิ่นก็ฟ้าวมาดูแลหมูของสมาชิกนะครับอันทุกมื้อนี้นะครับ เพิ่นก็มาจับเจ็ดสิบห้าบาทนะก็ถือว่าเป็นการดีถือว่าราคาก็สูงสูงหลายอยู่ครับก็สูงถือว่าน่าพอใจนะสมควรครับ
โครงการส่งเสริมการเลี้ยงสุกรครบวงจรแก้หนี้แก้จน ของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดอำนาจเจริญ โดยสหกรณ์ส่งเสริมเกษตรกรพนาจำกัด เป็นโครงการที่สามารถลดภาระหนี้ให้กับสมาชิกที่เห็นผลได้อย่างเป็นรูปธรรม และได้รับการประเมินรางวัลเลิศรัฐ สาขาการบริหารราชการแบบมีส่วนร่วม ประเภทร่วมใจแก้จน ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นอีกหนึ่งรางวัลที่แสดงให้เห็นถึงศักยภาพการบริหารจัดการในระบบของสหกรณ์ที่ช่วยเหลือสมาชิกได้อย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเกิดอะไร เกษตรกรไทยต้องแฮปปี้ กระทรวงพาณิชย์ จับมือกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และไปรษณีย์ไทย ตอกย้ำความสด สะอาด ปลอดภัย ผลไม้ไทยปลอดโควิด สิบเก้า สู่ผู้บริโภค การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ยังคงส่งผลต่อการค้าขายผลไม้ของไทย ทั้งการลดปริมาณในการส่งออกไปประเทศมหาอำนาจอย่างจีนและยุโรป ทำให้ผลผลิตล้นตลาด และราคาตกต่ำลงกระทรวงพาณิชย์โดยกรมการค้าภายใน ได้เข้าช่วยภาคเกษตรกร ด้วยการส่งเสริมการขายสินค้าออนไลน์ คุณเองก็เป็นอีกหนึ่งคนที่จะช่วยเกษตรกรได้ แถมยังได้ผลไม้ส่งตรงจากสวน ที่ทั้งสด อร่อย พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าบ้านได้แล้ว แค่สั่งซื้อผ่าน Facebook Fanpage Thailand Postmart และเว็บไซต์ของไปรษณีย์ไทย ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยแลนด์โพสต์มาร์ท ดอท คอม ไม่ว่าจะเป็นมังคุดจากจังหวัดนครศรีธรรมราช เงาะจากสุราษฎร์ธานี หรือจะเป็นลำไยจากจังหวัดพะเยา ก็กดสั่งได้แค่ปลายนิ้ว ที่สำคัญพวกเราวางใจได้ เพราะผลไม้ทุกสวนมี คิว อาร์ Code สแกนปุ๊บ รู้ปั๊บ ว่าเกษตรกรเป็นใคร และสวนอยู่ที่ไหน ในส่วนของค่าขนส่ง และค่ากล่องผลไม้ก็ฟรีไปเลยจ้า เพราะกระทรวงพาณิชย์เขาออกให้ คนซื้ออุ่นใจ เกษตรกรอิ่มใจ ผลไม้ไทย ปลอดโควิด สิบเก้า แฮปปี้ไปด้วยกัน
ส่วนช่วงหน้านะคะพาคุณผู้ชมไปติดตามนะคะเรื่องของการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวให้เป็นไปตามมาตรฐานสินค้าเกษตร เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของหลักการการตอนนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ค่ะ